ภาพชัดจากฟ้า ทหารไทยยึดจุดยุทธศาสตร์ภูมะเขือ กดดันเขมรรอบด้าน เขาพระวิหารเหมือนถูกปิดล้อม ฝ่ายกัมพูชาหาทางขึ้นไม่ได้อีกต่อไป ล่าสุดที่ผ่านมา เพจไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะ ได้เผยแพร่ภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดจากชายแดนไทยกัมพูชา พร้อมบทวิเคราะห์เจาะลึกถึงพื้นที่ยุทธศาสตร์อย่างผาหมออีแดง และภูมะเขือ ซึ่งปัจจุบันอยู่ภายใต้การควบคุมของทหารไทยอย่างมั่นคง และส่งผลต่อสถานการณ์รอบปราสาทเขาพระวิหารอย่างชัดเจน จากข้อมูลที่ถูกเผยแพร่ ปราสาทเขาพระวิหารตั้งอยู่บริเวณหน้าผาสูงชัน เข้าถึงได้ยากจากฝั่งกัมพูชา แต่ไทยกลับมีความได้เปรียบเหนือกว่าทั้งในด้านภูมิประเทศและการจัดวางกำลัง โดยฝั่งตะวันออกมีจุดยุทธศาสตร์สำคัญคือผามออีแดง ที่สามารถสอดส่องความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามได้ตลอดเวลา และฝั่งตะวันตกมีภูมะเขือ ซึ่งเป็นจุดสูงอีกแห่งที่ฝ่ายไทยสามารถควบคุมไว้ได้สำเร็จ หลังจากที่เกิดความตึงเครียดในพื้นที่พิพาท ทหารไทยได้ดำเนินภารกิจเชิงยุทธศาสตร์อย่างเด็ดขาด เข้ากวาดล้างฐานที่มั่นของฝ่ายกัมพูชาในบริเวณปลายภูมะเขือ ไล่ถอนรากถอนโคนจนกระเช้าขนส่ง และบันไดเหล็กที่กัมพูชาใช้ลำเลียงยุทโธปกรณ์ ถูกทำลายจนสิ้นซาก เส้นทางที่ใช้ขึ้นสู่เขาพระวิหารจากฝั่งกัมพูชา จึงกลายเป็นทางตันทันที ขณะนี้หากมองจากแผนที่หรือแม้แต่ภาพจากดาวเทียม จะเห็นได้ชัดว่า ปราสาทเขาพระวิหารซึ่งตั้งอยู่ในจุดปลายหน้าผานั้นกำลังถูกโอบล้อมด้วยกำลังของทหารไทย ทั้งจากฝั่งตะวันออกคือผามออีแดง และฝั่งตะวันตกคือภูมะเขือ เหลือเพียงด้านใต้ที่เชื่อมกับฝั่งกัมพูชา ซึ่งก็เป็นพื้นที่ลาดชันสูง และแทบจะไม่มีศักยภาพในการลำเลียงกำลัง นั่นหมายความว่าหากเกิดเหตุปะทะขึ้นอีกครั้ง ฝ่ายกัมพูชาจะไม่สามารถส่งทหารขึ้นไปยังเขาพระวิหารได้อีกต่อไป ทางยุทธศาสตร์ของพวกเขากลายเป็นทางตันโดยสมบูรณ์ ขอส่งแรงใจให้ทหารไทยทุกนายที่ปักหลักอยู่แนวหน้า ไม่ว่าจะบนเขาสูงหรือปลายหน้าผา พวกเขาคือนักรบแห่งแผ่นดินที่ไม่ได้ถือปืนเพื่อรุกรานใคร แต่ถือปืนเพื่อปกป้องแผ่นดินไทยที่ไม่มีวันถอยแม้แต่ก้าวเดียว